พาท่านมาชม แก้ม บ้านโคกเพนานะครับ มา อัปเดต วันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็มาดู ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำ ระดับไหน อาจจะมองยากหน่อย ก็ตอนขุดก็ โครงการ ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ โครงการความลึก 3 เมตร นะครับ พื้นที่ 100 ไร่ นะ ก็ ถึงหรือเปล่าเนาะ เห็นว่า 100 ไร่ ตามนี้นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อยากได้ ใหญ่ๆกว้างๆกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น ห้วยระไซอะไรประมาณนั้นนะ มีน้ำแล้วก็มี ทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวได้ มีแพมีอะไรมาลง อยากได้แบบนั้นนะ ทำแพทำ ร้านอาหาร พักผ่อนหย่อนใจ น่าจะดีนะครับ แต่อันนี้มันมีขนาดเล็ก เกินไปนะ อาจจะ ขับเจ็ตสกีได้ ซ้อม เจ็ตสกีเนาะ น่าจะโอเค <laughs> ก็เอา เรือนแพ มาลง ทำเป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจ ก็น่าจะลองทำดูนะครับ ด้าน โน้นก็เป็นป่าด้านทิศตะวันออกนะครับ ของแก้มลิง ป่าไม้เบญจพรรณหลากหลายนะ ในป่าก็จะมี กระต่ายนะกระต่าย ก็เห็นมูลกระต่ายนะแต่ว่าไม่เคยเห็นตัวนะ สมัยเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนะครับก็ คนเฒ่าคนแก่มาล่ากระต่ายในป่านี้นะครับ กระต่ายก็เนื้ออร่อยนะครับเนื้อกระต่ายอร่อย นกคุ้มพวกนกอะไรทั้งหลาย ก็มาล่าในป่า คนโบราณมีวิธี การ ดักจับสัตว์ นะ ใช้ ตะข่ายใช้อะไรนะ ไปถักดักตามทางนกคุ้มนก อะไรหลายๆอย่าง ในป่า ตอนนี้ก็ ป่านี้ก็ยกให้ เป็นกรมป่าไม้มาดูแลแล้วนะครับแต่ก่อนมัน ใครมา ตัดไม้ ทำพื้นทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจนะครับ แต่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นป่าชุมชนแล้วนะครับ ใครจะมาตัดไม้มา ล่าสัตว์อะไรนี่ก็อาจจะเสี่ยง อาจจะถูกจับถูกปรับ ก็ระดับน้ำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะคงที่อยู่ระดับนี้นะครับ ไม่ลดไม่เพิ่ม ก็ต้องรอดูไปอีกสัก มีนาเมษานะครับว่าจะลดลงไหม น้ำจะลดลงขนาดไหน อันนั้นก็ต้องรอดู เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีก นะครับ แก้มลิงบ้านโคกเพนา ติดกับป่า แต่ก่อนก็ มันเป็น ที่ ตรงถมนี้ก็ ที่เอานะครับประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็ กักเก็บน้ำไม่พอเลยต้องลอกใหม่ขุดใหม่เป็นแก้มลิงนะครับ เป็นแหล่งหาปลาหาหอยนะครับ ของชาวบ้านนะ ช่วงนี้ก็ขุด น้ำมันยังไม่ ใสไม่สะอาดนะครับ ก็สัตว์น้ำอาจจะ ยังคงไม่มีนะ หรืออาจจะมีก็ไม่ทราบ แต่มันไม่ ช่วงที่ ยังไม่ลอกนะครับ ตอนนั้นก็ หากุ้งหาปลานะครับ แต่นี้หากุ้งหาปลา ปลาคนก็ใส่ ตักกุ้งจับกุ้งนะครับ จับกุ้ง คนก็มาหว่านแห นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะ 2-3 ปี ก็รอ ให้ดิน น้ำ ขุ่นๆตกตะกอนนะครับ ก็คงอีก 2-3 ปีข้างหน้า นะครับ อาจน้ำอาจจะใสขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีตะกอนมี จุลินทรีย์อะไรสะสมเรื่อยๆ แล้วก็น้ำก็จะใสขึ้น ตามลำดับ แก้มลิงบ้านโคกเพนานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้นไม้ก็ปลูกข้างบนนี้ก็ยังไม่โตนะครับ ถ้าเติบโตก็จะเป็นร่ม มา พักผ่อน ต้นไม้ริมน้ำนะครับ ครับ ไปทิศใต้นี่ก็ทิศใต้ตะวันออกเฉียงใต้หน่อยๆ ก็จะไปด้านโน้นก็จะเป็น บ้านจิกแดกนะครับ บ้านจิกแดกตำบลโชคนาสามนะครับ รอยต่อสองตำบลตำบลตานีกับตำบลโชคนาสามนะครับ ก็ ห่างกันไม่มากนะรอยต่อสองตำบล นะครับ ก็สภาพ เดือนมีนาเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2568 ก็ลักษณะอย่างนี้ครับ เนื่องจากแล้งมา ตั้งแต่ปี 2567 แล้วนะครับ ฝนไม่ค่อยตกนะครับ ก็ อันนี้แหละครับ นั้นก็คงจะ ต้องรออีก ปี 2 ปีนะครับ ก็อาจจะ สภาพก็จะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับ ต้นไม้เติบโตขึ้น แล้วก็มีการปลูกหญ้าแฝกนะครับ กันดินพังทลาย แต่ว่าก็ ประมาณนี้แหละครับมันแรงแต่ก็ยังทนนะยังสู้นะ ก็อาจใต้ดินอาจจะ ชื้นบ้างพอจะหล่อเลี้ยง ไปให้ถึง ฤดู ฝน อันจะถึงกลางปีนี้นะครับ เมษาพฤษภา ก็ สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับตาม รอบๆบริเวณนะขอบ สระหรือคันสระ คันแก้มลิงแถวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ในสภาพที่ ไม่ได้พัฒนา นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับก็พาท่านมาอัปเดตนะครับอัปเดต เพราะ เราเคยมาถ่าย กันแล้วนะนานแล้วนะ ช่วงตอนยังน้ำน้อยๆหรืออาจน้ำยัง ไม่ ขอบคุณครับ